ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 47 ขอบคุณด้วยตัวเอง อะไรที่เรียกว่าเป็ดต้มสุกบินหนีไปก็คือตอนนี้ เห็นเยี่ยนจิ่วเฉาหอบเด็กทั้งสามที่ลำบากกว่าจะหาตัวเจอไปราวกับลมพายุเหยียนหรูอวีก็เหมือนถูกฟ้าผ่าเปรี้ยง แม่หลินที่อยู่ด้านข้างก็ทำตัวไม่ถูกแม้จะรู้ว่าไม่ช้าก็เร็วคุณชายเยี่ยนต้องทราบข่าวแต่มิคาดคิดเลยสักนิดว่าเขาจะมาเร็วดั่งสายฟ้าพายุเช่นนี้ทั้งยังพาบุตรของคุณหนูไปโดยไม่ถามอะไรสักคำแน่นอนว่าเป็นบุตรของเขาเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็เลี้ยงดูอยู่ข้างกายคุณหนูอย่างน้อยไม่ควรถามคุณหนูสักหน่อยหรือ จะมาพาและตัดสินใจโดยพลการเช่นนี้ได้เยี่ยงไร แม้ความเคืองและน้อยเนื้อต่ำใจจะสุมอยู่เต็มหม้อของแม่หลินแต่นางก็ไม่กล้าเผยท่าทางไม่พอใจต่อหน้าเยี่ยนจิ่วเฉาแม้แต่น้อย องครักษ์ของเยี่ยนจิ่วเฉารุดตัวเข้ามาแต่ละคนอุ้มเด็กน้อยหนึ่งคน เจ้าตัวน้อยทั้งสามแม้แต่โอกาสดิ้นรนก็ยังไม่มีล้วนถูกอุ้มขึ้นรถม้าของบิดาไปแล้ว เยี่ยนจิ่วเฉาจากไปอย่างสมหวัง ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่ได้พูดอะไรกับเหยียนหรูอวีแม้แต่ประโยคเดียวกระทั่งไม่ได้มองนางตรงๆด้วยซ้ำไม่ว่าเหยียนหรูอวีจะสุขุมเพียงไหนก็อดกลั้นไว้ไม่ไหวแล้วถูกสาวชาวบ้านที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าพูดฉีกหน้าก็ยังไม่สนได้เหตุใดแม้แต่บิดาของบุตรตนถึงดูถูกนางเยี่ยงนี้เช่นกัน ในขณะที่เหยียนหรูอวีใกล้จะโกรธจนร้องไห้ออกมาเยี่ยนจิ่วเฉาที่เดินก้าวใหญ่ออกไปก็หันกลับมามองด้วยสายตาแปลกประหลาด ครานี้เขาพุ่งเข้ามาหารุณีในห้อง เห็นเยี่ยนจิ่วเฉาเดินมาหาตนเหยียนหรูอวีก็ปีติยินดี ในที่สุดเขาก็จำนางได้แล้ว แต่วินาทีต่อมาเยี่ยนจิ่วเฉากลับเดินเฉียดไหล่นางไป ราวกับมีฟ้าผ่าใส่เหยียนหรูอวีอีกครั้ง เยี่ยนจิ่วเฉาเดินไปทางอวีวันกับไปถัง หนังตาของไปถังกระตุกทันที คุณชายวิกลจริตผู้นี้จะทำอะไรกัน ไปถังดึงตัวอวีหวันให้ถอยหลังไปด้วยกันแต่ด้านหลังนั้นเป็นเตียงเข่าของนางชนเข้ากับขอบเตียงเกิดเสียงดังตึงพร้อมกับนางนั่งลงบนฟูกอันอ่อนนุ่มพอดี คุณหนูไปผู้มีฉายายิ่งใหญ่ในตำบลเหลียนฮวามาตลอดมิเคยต้องจนตรอกเช่นนี้เลย ทว่าอวีหวันกลับไม่ลนลานแม้แต่น้อย เธอมองเยี่ยนจิ่วเฉาที่ทำให้ปะถังตักใจจนขวัญนีดีฝ่อหยุดอยู่ตรงที่ห่างจากตัวเองไปหนึ่งก้าวด้วยสายตาสงบอนิ่ง รูปร่างของอวีหวันในหมู่สตรีนับว่าสูงแล้ว แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเยี่ยนจิ่วเฉากลับให้ความรู้สึกตัวเล็กน่ารักเสียอย่างนั้น อวีหวันเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยสบเข้ากับสายตาค้นหาของเขา ข้าเคยเจอเจ้าที่ไหนหรือไม่เยี่ยนจิ่วเฉาเอ่ยถาม ตอนนั้นเองลุงว่านที่หายใจหอบก็ตามเข้ามาเขาอธิบายเสียงต่ำนางก็คือแม่นางที่เข้าใจผิดจนมาขึ้นรถม้าของพวกเราในวันนั้นอย่างไรเล่า รถม้าในวันนั้นเป็นเขา อวีวันตกใจ เช่นนั้นหรือเยี่ยนจิ่วเฉามองอวีวันแล้วรีตาลงเล็กน้อย ลุงว่านเอ่ยต่อก็ต้องเป็นเช่นนั้นสิก่อนหน้านี้คุณชายเคยพบแม่นางผู้นี้หรือ เยี่ยนจิ่วเฉาไม่มีความทรงจำนั้นอยู่เลย แต่เยี่ยนจิ่วเฉาพอจะรู้สึกว่าไม่ใช่บนรถม้านั้นบนรถม้านางเพียงแค่เผยแก้มเล็กขึ้นสีแดงเท่านั้นแทบไม่เหมือนกับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย พูดตามตรงครั้งแรกที่เห็นเขาอวีวันก็มีความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างเช่นกันแต่ไม่นานนักอวีวันก็เข้าใจนั่นเป็นเพราะเขาเหมือนกับเด็กน้อยทั้งสามมากเกินไปคนทำไร่ทำนาในชนบทอย่างเธอจะไปเคยเจอคุณชายแห่งเมืองเยี่ยนที่สูงส่งก่อนหน้านี้ได้อย่างไร นะนางก็คือผู้มีบุญคุณที่ช่วยชีวิตบุตรของท่านเป็นนางที่ชิงตัวบุตรของท่านกลับมาจากเงื้อมือของเหล่าโจรระหว่างทางนางยังเจอมือสังหารอีกด้วย นางเสี่ยงครึ่งชีวิตช่วยพาบุตรของท่านกลับมาเลยนะไปถังกลัวว่าคุณชายที่อารมณ์ไม่แน่ไม่นอนผู้นี้จะคลุ้มคลั่งขึ้นมา นางจึงเสี่ยงเสนอหน้าพูดดีๆให้อวีวันสักสองสามประโยค เช่นนั้นหรือ ประโยคเช่นนั้นหรืออีกแล้วเพียงแต่ครานี้น้ำเสียงของเยี่ยนจิ่วเฉาดูมีความหมายแฝงอยู่มากกว่าเดิมเล็กน้อย แซ่อะไรเยี่ยนจิ่วเฉาจับจ้องอวีวันพร้อมกับถาม ลุงว่านอย่าจ้องมองแม่นางเช่นนี้สิท่านไม่ระยังอายแต่ข้ายังมียางอายอยู่นะ อวีวันตอบอย่างไม่สะทกสถานใบหน้าไร้ซึ่งความสับสนหรือเขินอาย อวีจากอวีเมยเหรินหรือเยี่ยนจิ่วเฉาเดินหน้าไปครึ่งก้าวพลางถามอย่างดูถูกเหยียดหยาม อวีจากอวีปอยาอวีวันตอบอย่างซื่อตรง เยี่ยนจิ่วเฉาแสยิ้มอย่างไรกันเจ้ายังอยากหาสหายรู้ใจหรือ ไปถังคนผู้นี้วิปลาสใช่หรือไม่ ทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมากแม้แต่ลมหายใจก็ยังหลอมรวมเข้าด้วยกันผู้คนโดยรอบมองจนหัวใจเต้นรัวทว่าพวกเขาทั้งสองกลับสงบนิ่งยิ่งกว่าใคร คุณชายเยี่ยนเหยียนหรูอวีรวบรวมความกล้าเปิดปากพูดแล้ว นางยืนอยู่ไกลจึงได้ยินไม่ชัดว่าทั้งสองคนพูดอะไรกันแต่พอคิดดูก็น่าจะเป็นการขอบคุณที่ช่วยชีวิตบุตรทั้งสามไว้ไม่มีทางเป็นการสนใจนางแน่สาวชาวบ้านที่ต่ำต้อยจะเป็นไปได้อย่างไร คนหญิงทะนงเช่นเหยียนหรูอวีแทบไม่คิดว่าจะมีความเป็นไปได้เช่นนี้แต่นางก็ไม่พอใจที่กลายเป็นเยี่ยงอากาศ นางเป็นมารดาของเด็กน้อยทั้งสามเป็นคู่มั่นของเยี่ยนจิ่วเฉานางต่างหากที่เป็นสตรีเพียงคนเดียวในห้องนี้ที่สมควรถูกเยี่ยนจิ่วเฉาปฏิบัติดีด้วย นางเดินไปยังข้างกายเยี่ยนจิ่วเฉามองใบหน้าหล่อเหลาที่สมบูรณ์แบบนั้นพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนของขวัญขอบคุณข้าเตรียมไว้แล้วข้าต้องตอบแทนแม่นางอวี คำพูดนี้ดูมีในบางอย่างเยี่ยนจิ่วเฉาเข้ามาในห้องก็ไม่ได้เหลือบมองนางเลยแม้แต่น้อยมากกว่าครึ่งคือจำตัวนางไม่ได้ได้ยินคำพูดของนางเมื่อครู่ก็ควรต้องถามประโยคหนึ่งว่าเจ้าเป็นใครเหตุใดต้องให้เจ้าขอบคุณ มิจำเป็นใครจะรู้ว่าเยี่ยนจิ่วเฉาจะปฏิเสธโดยไม่คิดสักนิด เหยียนหรูอวีอึ้งไปทันที เยี่ยนจิ่วเฉาจ้องอวีวันอย่างลึกซึ้งไปทีก่อนจะเอ่ยอย่างแฝงความหมายผู้มีบุญคุณของบุตรข้าข้าจะขอบคุณด้วยตัวเอง แต่ไม่เอ่ยว่าจะขอบคุณอย่างไรเขากลับหมุนตัวออกไปทิ้งให้คนที่เหลือในห้องมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ใบหน้าของเหยียนหรูอวีดำทะมึนอย่างถึงที่สุด นางมีน้ำโหนจิกเล็บเข้าเนื้อตัวก็สั่นเทาเบาๆแม่หลินเห็นสถานการณ์ไม่ดีก็รีบดึงนางออกไป ในห้องเหลือเพียงแต่ไปถังกับอวีวัน ไปถังตบหน้าอกเบาๆด้วยความโล่งใจ นางมองไปที่อวีวันอย่างแปลกใจเหตุใดเจ้าถึงไม่กลัวเลยสักนิด อวีวันให้นางลองจับมือของเธอ ไปถังตกใจทันทีไอ้หยาเหงื่อออกเต็มเลยอวีวันผงกศีรษะถึงแม้ภายนอกจะสงบนิ่งแต่มีเพียงเธอที่รู้ว่าเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้นเธอก็อารมณ์ไม่มั่นคงเล็กน้อยทว่าไม่ใช่เพราะหวาดกลัวแต่เป็นเพราะอะไรนั้นเธอก็ตอบไม่ได้ เพิ่มเติมท้ายตอน เป็ดต้มสุกบินหนีไปเป็นสำนวนหมายถึงของที่อยู่ในมือบังเอิญหายไป อวีเมรินหรือสาวงามแซ่หวีคือบทกวีโบราณเชิงอุปมาอุปไมยของฮ่องเต้ไร้บัลลังก์กล่าวถึงชีวิตของตนในอดีตที่เคยเป็นเจ้าแผ่นดินเมื่อรำลึกถึงอดีตที่ผ่านพ้นไปก็พาให้ใจเศร้าโศกสุดท้ายก็จบชีวิตลงเพราะบทกวีนี้เนื่องจากเหมือนมีใจคิดกบฏต่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน อวีป๋อคือนักดนตรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการดีดกู่ฉินซึ่งมีตำนานเรื่องมิตรภาพระหว่างเขากับจงจือชีสหายผู้ซึ่งอ่านใจของอวีป๋อยาออกเพียงแค่ได้ยินเสียงกู่ฉินเท่านั้น ตอนที่ 48 เด็กน้อยตื่นนอน เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจผ่านไปแล้วคนที่มุงดูอยู่ก็ถูกผู้จัดการโจสั่งแยกย้ายแล้วไปถังได้ยินเรื่องแปลกเล็กน้อยเมื่อครู่จึงลากอวีวันมาคุยเรื่องที่ขึ้นรถมาเยี่ยนจิ่วเฉาผิดวันนั้น ข้าหลับอยู่จึงไม่รู้อะไรเลยอวีวันพูดตามตรง ไปถังก็ด่าอกพร้อมจ้องเขม็งเจ้ามันใจกล้าขนาดไหนกันไปหลับในรถม้าของเจ้าบ้านั่นเสียได้ เจ้าบ้าหรืออวีวันกระพริบตาปริบๆไปถังพยักหน้าพลางเบ้ปากเอ่ยกล้าไปทะเลาะกับคนในพระตำหนักจะไม่ใช่เจ้าบ้าหรือ แต่ถือว่าเป็นเจ้าบ้าที่หล่อเหลาที่สุดในใต้หล้าทีเดียว แน่นอนว่าไปถังมิอาจคิดเลยเถิดอะไรกับชายหนุ่มเช่นนี้ได้ นางยังอยากมีชีวิตอยู่อีกหลายๆ ปี ระหว่างที่ทั้งสองคนสนทนากันอวีเฟิงก็กลับเข้ามา เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหตุใดข้างนอกจึงมีคนมากมายนักเขาถาม ที่แท้คนพวกนั้นยังไม่ได้จากไปไหนไกลยังคงยืนจับกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ด้านข้าง เรื่องนี้จำต้องถามน้องสาวเจ้าเองแล้วไปถังเข้าไปยังห้องโถงผ่านประตูหลังอวีเฟิงมองนางพร้อมสายตาที่ชะงักเล็กน้อยอาหวันกลับมาแล้วหรือนางไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ไปถังตอบด้วยน้ำเสียงขำขันพวกเจ้าพี่น้องช่างถามเหมือนกันเสียจริง นางอยู่ในห้องข้า เจ้าเข้าไปถามนางเองเถอะอวีเฟิงนึกถึงตอนที่เห็นชุดชั้นในข้างห้องของไปถังคราก่อนใบหูก็ร้อนฉาขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้แค่รบกวนคุณหนูไปเรียกอวันออกมาให้หน่อยเถิด ไปถังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติของอวีเฟิงและไม่ถามว่าเหตุใดเขาจึงไม่เข้าไปเองด้วย นางกลับไปเรียกอวีหวันให้ออกมาที่ห้องโถงอวีเฟิงเห็นอวีหวันปลอดภัยไร้รอยขีดข่วนในที่สุดก็วางใจลงแต่หลังจากได้ยินไปถังเอ่ยถึงเรื่องโจรก็ตกอกตกใจจนเหงื่อเย็นไหลท่วมร่าง โจรมือสังหาร เด็กคนนี้ไปทำอะไรมาเนี่ย ไม่รู้หรืออย่างไรว่าอันตรายเพียงใดกล้าเข้าไปยังรังโจรเพียงลำพังผู้ที่โชคดีหนีรอดมาได้มีไม่ถึง1 ใน 10,000กระมัง นางเคยคิดถึงจุดจบของการเกี่ยวพันเรื่องนี้บ้างไหม เจ้าว่ามาสิเหตุใดเจ้าถึงใจกล้าขนาดนี้ข้าให้เจ้ารออยู่ที่หอหยกขาวดีๆไม่ใช่หรือไม่เห็นเจ้าครู่เดียวเจ้าก็เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งเสียแล้วหากเจ้ามีอันเป็นไปข้าจะไปบอกอาสามกับอาสะใภ้สามอย่างไรจะบอกพ่อข้าอย่างไร ก็เป็นเพราะนางห่วงเจ้าไม่ใช่หรือไปถังส่งเสียงฮึดฮัด โทสะของอวีเฟิงลดลงมาเกินครึ่งแต่มิทราบว่าเป็นเพราะประโยคนี้หรือผู้ที่เอ่ยประโยคนี้กันแน่อวีหวั่นมองทั้งสองคนด้วยดวงตาที่เป็นประกายอวีเฟิงกระแอมไอเบาๆก่อนตีหน้าขรึมต่อไปไม่อนุญาตให้เจ้าทำอะไรตามใจชอบอีกเข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้วจะเชื่อฟังพี่ใหญ่ทั้งหมดอวีหวั่นรับคำอย่างว่าง่าย ดูสินี่แหละน้องสาวเขาปากบอกว่าจะเชื่อฟังตลอดไปแต่เรื่องที่แอบทำกลับทำให้ตกใจเจียนตายได้เลย แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องช่วยชีวิตมาเขาจำเป็นต้องใช้เวลาทำความเข้าใจดีๆเสียหน่อยแล้วคิดว่าจะบอกคนที่บ้านอย่างไรไม่ให้พวกเขาตกใจเจียนตายกัน เมื่อพูดถึงอีกด้านหนึ่งเยี่ยนจิ่วเฉาพาเด็กน้อยทั้งสามกลับจวนแล้ว เด็กน้อยทั้งสามนอนแผ่หลาอยู่บนฟูกอันอบอุ่น ในชีวิตของเยี่ยนจิ่วเฉาที่เติบโตมาจนอายุ 23 ปีไม่เคยเห็นสิ่งที่เล็กและบอบบางเช่นนี้มาก่อนสวมใส่อาภรณ์แบบเดียวกันแต่ร่างกายกลับเล็กกว่าหมอนอิงด้วยซ้ำกำปั้นเล็กวางอยู่เหนือหัวศีรษะเล็กหันไปในทิศเดียวกันหายใจด้วยจังหวะสม่ำเสมอ เยี่ยนจิ่วเฉาเห็นแล้วก็ทำตัวไม่ถูกเล็กน้อย เขายื่นนิ้วชี้ที่เรียวยาวดั่งหยกออกไปจิ้มพุงของเด็กน้อยคนหนึ่งเบาๆเด็กน้อยคนนั้นกำหมัดแน่นแล้วเหยียดออกบิดขี้เกียจ เยี่ยนจิ่วเฉาจิ้มพุงนิ่มๆของเด็กน้อยอีกสองคนต่อ เด็กน้อยทั้งสองก็เริ่มกำหมัดหาวแล้วเหยียดออกบิดขี้เกียจ เด็กน้อยทั้งสามที่ทำอย่างไรก็ไม่ตื่นจึงตื่นเพราะถูกบิดาจิ้มปลุกอย่างไร้เมตตาเช่นนี้ พวกเขาเปิดดวงตาโตสีดำขลับขึ้นมา สิ่งที่น่าแปลกใจคือพวกเขากลับไม่ร้องไห้โวยวายกันเลย เยี่ยนจิ่วเฉามองพวกเขาพวกเขาก็มองเยี่ยนจิ่วเฉาเช่นกัน ทันใดนั้นคนโตที่ถูกปลุกให้ตื่นคนแรกสุดก็คลานไปหาเยี่ยนจิ่วเฉาอีกสองคนก็คลานไปหาตาม เยี่ยนจิ่วเฉาไม่เคยใกล้ชิดกับใครเช่นนี้มาก่อนเห็นว่าเด็กน้อยทั้งสามคลานเข้ามายังอ้อมมอกของตัวเองในใจของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายได้ยาก แม้แต่สายตาของเขาก็อ่อนโยนลง ทว่าเขาเสพสุขได้ไม่นานเท่าไรก็รู้สึกถึงสิ่งร้อนๆตรงท้องของตัวเอง เขาแข็งเป็นหินไปทั้งตัว เวลายามเย็นสองพี่น้องกลับมายังหมู่บ้านเหลียนฮวาแต่ละบ้านต่างยุ่งกับการจัดเตรียมอาหารเย็นหมู่บ้านเล็กๆถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันขโมง เถี่ยตั้นน้อยกับอวีทรงกำติดตุ้ยเหลียนอยู่ตรงหน้าประตูอวีซุ้มตัวเถี่ยตั้นน้อยขึ้นมาเถี่ยตั้นน้อยถือกระดาษสีแดงที่ทาแป้งเปียกไว้พร้อมเอ่ยว่าสูงอีกหน่อยสิพี่รอง ซ้ายอีกหน่อย เลยแล้วขวาอีกหน่อย สูงอีกหน่อย อวีทรงเหนื่อยจนเหงื่อเม็ดใหญ่ผุดเต็มหน้ารู้บ้างไหมว่าเจ้าตัวหนักมากหน้า เถี่ยตั้นน้อยทำเสียงฮึดฮัดข้ายังเด็กเช่นนี้จะไปหนักตรงไหนเล่าพี่รองแรงน้อยเองต่างหาก ไม่มีทางยอมรับหรอกว่าข้าอ้วน ผ่านปีนี้ไปเจ้าก็6 ขวบแล้วยังเด็กอีกหรืออวีทรงกลอกตาใส่ อวีเฟิงเดินมาหาแล้วรับตัวเถี่ยตั้นน้อยไปจากมือของน้องชายก่อนจะให้เถี่ยตั้นน้อยนั่งบนไหล่ที่หนากว้างและแข็งแรงของตนเองแขนข้างหนึ่งก็โอบเขาไว้ เถี่ยตั้นน้อยพลันรู้สึกว่าตนเองนั่งได้มั่นคงแล้วเขาก้มหัวลงพลางยิ้มกว้างใส่อวีเฟิงพี่ใหญ่แล้วหันไปมองอวีหวันด้านข้างท่านพี่ อวีหวันยกยิ้มบางๆด้วยการร่วมแรงของหลายคนจึงติดตุ้ยเหลียนเฉลิมฉลองได้สำเร็จ ภายในห้องโถงป้าสะใภ้กับนางเจียงกำลังห่อเกี๊ยวส่วนเด็กหญิงตัวน้อยก็กำลังเล่นแป้งบะหมี่อยู่ ท่านแม่ท่านป้าสะใภ้อวีหวันทักทาย นางเจียงส่งยิ้มบางๆกลับมาแล้วหรือ เหตุใดจึงกลับกันมาช้าเล่าป้าสะใภ้มองสีท้องฟ้าที่หม่นลง อวีเฟิงเล่าเรื่องที่อวีหวันช่วยเด็กน้อยทั้งสามให้คนในบ้านฟัง แน่นอนว่าข้ามรายละเอียดช่วงน่าตกใจไปเล่าเพียงว่าไปเจอโจรลักพาตัวระหว่างทางจากนั้นก็ช่วยเด็กน้อยทั้งสามมาจากเงื้อมมือพวกเขา อาหวันมิเป็นไรใช่หรือไม่มิได้ถูกพวกโจรหมายหัวใช่หรือไม่ป้าสะใภ้ถามอย่างหวาดกลัว แล้วโจรลักพาตัวเล่าลุงใหญ่ก็ค้ำไม้เท้าเดินออกมาจากห้องครัว อวีเฟิงรู้อยู่แล้วว่าทั้งบิดามารดาจะต้องตอบสนองเช่นนี้เขายังมิได้เอ่ยถึงเรื่องมือสังหารเลยด้วยซ้ำหากเล่าไปหมดเปลือกจริงๆเกรงว่าเขาคงต้องถูกตีเพราะดูแลน้องสาวได้ไม่ดีแล้ว นางไม่เป็นไรโจรลักพาตัวก็ถูกจับแล้ว นี่คือข้ออ้างที่อวีเฟิงคิดออกมาจากใจสำหรับบิดามารดาและอาสะใภ้สามแต่สิ่งที่อวีเฟิงมิทราบคือโจรลักพาตัวเหล่านั้นมิใช่แค่ถูกจับ 8-9 ใน 10 ยังถูกสังหารไปแล้วกลุ่มมือสังหารที่วัดร้างนั้นมิใช่คนธรรมดาหากหนีรอดมาได้ก็เท่ากับอวีหวันจำต้องพ่ายแพ้แล้ว อาวันเก่งจริงๆนางเจียงออมยิ้มให้อวีหวัน อวีหวันรู้สึกเหมือนแม่ของเราจะรู้เรื่องอะไรเลยนะ เพิ่มเติมท้ายตอน ตุ้ยเหลียนคือตัวหนังสือที่เขียนข้อความเป็นคู่มักเห็นตามประตูหน้าบ้านของชาวจีน สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก